เป็นอะไรมาวันนี้
ได้คุณไสยครับผม
โอ้เอาแมสออกเลย อาการแว่วในหูหรือเปล่าได้ยินเสียงคนคุยอะไรหรือเปล่า มีคนมาเรียกมาบอกหรืออะไรไหม
ไม่ครับแต่มันทำงานไม่ได้ครับเวลากวาดใบไม้ผมไปบวชที่นครสวรรค์กวาดใบไม้ข้างหนึ่งจะหมุน
เป็นยังไง
แล้วก็ เหมือนไม่มีอะไรข้างในครับอีกข้างซ้ายนี่มันจะแข็งครับ
โอ้
ท้องตอนนี้ก็แข็งเลย
ไปบวชมาแล้วก็ไม่หาย ได้อยู่เท่าไหร่วะเนี่ย31เอามาใกล้ มาเอามือหลับตามอย่าให้เป็นสมาธิห้ามลืมตาเด็ดขาดว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตามนะหลับตา หลับตา ภูตผีปีศาจ ที่อยู่ในตัวอยู่ในกาย ในสิ่งสู่อยู่ในเลือดในเนื้อหนังในกระดูก นะ ให้เวลาคิด3 วิมึงถ้าออกก็ออก ไม่ออกกูจับแค่นั้นเอง ใช่ไหม เวสะหุสะเวสะหุสะมาออกมาออกมา ออกมา มึงมาจากไหน มึงมาจากไหนฮะ มาจากไหน สักขะทาวุธัง ไอ้สักขะทาวุธังลากอะไรขึ้นมาสักขะทาวุธังสักขะทาวุธังไป ออกไปสักขะทาวุธังหลุดไป สักขะทาวุธังสักขะทาวุธัง สักขะทาวุธัง ไป ออกไปผี มาได้ยังไงสักขะทาวุธังสักขะทาวุธัง สักขะทาวุธังไป สักขะทาวุธังสักขะทาวุธังออกไป สักขะทาวุธังสักขะทาวุธังลุกขึ้นมาสักขะทาวุธัง กดดิ ไอ้ ลอยเหรอ ไป ออกไป เฮ้ย ออกไม่ออก ออกไม่ออก ออกไม่ออกละผี เฮ้ย ที่อื่นไม่รู้ไอ้เหี้ยที่นี่กูเฟี้ยวสุดไอ้สัตว์ไป เฮ้ย มึงออกเหอะ ออกไม่ออก ไม่ออกมึงก็จะเจ็บปวดอย่างนี้นะเว้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยไป โอ้ยเหี้ยแม่งดื้อเว้ย ขนาดเขาบวชยังไม่หลุดเลยไป ไปมาละ ไม่ออกมันก็อยู่อย่างเงี้ยแหละไป ไป ออกไปเถอะ ไป ไป ร้องดังๆดิ ร้องดังอีกดังให้นรกได้ยินไง ดังดัง ดังดังผี ร้องดังดัง ออกไป มึงยอมกูหรือยังเหรอ ไป ไป เฮ้ย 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 ลองให้นรกได้ยินเขาจะได้รับถูกเจ้าหน้าที่ เนี่ยแหละเขาจะได้มารับถูกหน้าที่แห่งนี้ ดังอีก ดังๆ มึงไปหรือยัง มึงจะไปหรือยังไอ้ผี จะไปหรือยัง ไปไป หนูดื้อไว้เหี้ยเอามึง ออกรูเนี่ยมึง ออกไปซะ ไป ไป มันกูมันอยู่โอ้ ยอมทั้งบ้าน กูมีเวลาทั้งวันทั้งคืนเลยวันนี้เฮ้ย เฮ้ย ยอมยัง มึงยอมยัง ยังอีกรู้วัน ยอมยัง ยอมยัง เฮ้ย เฮ้ย หลุดไปโอ้ยฮะเฮ้ยมันไม่ออกไว้เฮ้ย มันอึดเว้ยโอ้ยกูนั่งก่อน นั่งดีๆก่อนใจเย็น เอ้ยโอ้ย เฮ้ย ยอมยังล่ะ โอ้เสียงโหยหวน โอ้ย เจ็บปวดเป็นผีก็ทรมานอยู่แล้วไอ้เหี้ยยังอยู่ร่างคนมาแอบอยู่อีกไปเถอะ ไปใช้เวรใช้กรรมซะจะได้ไปเกิดเป็นมนุษย์มนาบ้างรู้ไหม อยู่นี่ไม่ได้อะไรเลย เออ มึงแค่บอกว่ายอมกูก็หยุด ยอมออกจากร่างยังล่ะ ยอมไหม ยอมไม่ยอม ยอมเถอะ
โอ้ย
อืม อืม อืมฮือฮือฮือนะมึง
โอ้
โอ้ย
โอ้ย โอ้ย
ยอมยัง
เจ็บ
ยอม
โอ้ย
ไอ้เหี้ยกูนึกว่าอะไร
โอ้ย
ยอมเถอะ
โอ้ย
แค่จิ้มอย่างเดียวเอง ยอมไหม ออกเถอะไอ้หนู
โอ้
กูยังไม่ได้ลุกตีเลยเนี่ย
ย
ฮะ
โอ้ย
ไปซะ ฮะ
โอ้ย
เฮ้ย แม่ โอ้ย ที่อื่นไม่รู้ไอ้เหี้ยมึงอาจจะได้แค่อาบน้ำมนต์อ่ะที่นี่แม่งไม่อาบเท่าไหร่หรอกที่นี่ไม่เน้นเดี๋ยวมึงจะหนาวเป็นหวัดปอดบวม อย่างนี้ดีกว่า ผี ยอมยังจ๊ะ โอ้ย โอ้ย ออกยังโอ้ไม่ออกเว้ยดูขอดูรูหล่นปุ๊บ โอ้ยไม่ได้เว้ยรูนี้ เฮ้ย พลาด ทำไมยอมมึงก็อยู่อย่างเงี้ยไอ้ห่ากูอยู่ได้ทั้งวันทั้งคืนอยู่นะกูไม่ซีเรียสโอ้ยผิดสลัด ไอ้ห่าเอ้ย เดี๋ยวคนหาว่ากูรุนแรงอีกแค่จิ้มไม่เฉยนะดูเท้านี่นี่ดูเห็นป่ะกูไม่ได้เอามีดไปกรีดเขานะไอ้ห่า คุณไหลยกมือในนี้ใครเช็คคุณไหลยกมือ มึงดูไว้เปลี่ยนใจทันนะเว้ย ไอ้คนนั่งดูไอ้ที่มันเจ็บจริงไหมวะ ยอมยังผีจ๋า เอาเถิดคิวยาว ยังอีกมึง โอ้โห โอ้ย แต่จอนบอกแรงเยอะเหรอ กูก็ลองจิ้มขาดูตัวเองนะกูให้มันพักยกก่อนกูจิ้มขาตัวเองบ้าง ไอ้เหี้ยกูก็ไม่โอยโอยโอยนะเหี้ยกูก็จิ้มจิ้มจิ้มกูเล่นบ่อยๆนะ ค่อยๆลุกขึ้นมาลุกขอลุกขึ้นมาขอดูเจาะหัวทีนี่ โหหลังกูแข็งแล้วกูเหมือนคนแก่แล้วตอนเนี้ย ค่อยๆนะหนูนะบวชมากี่พรรษา
ผมบวชได้เดือนกว่าครับ
เดือนกว่า
ครับผม
โอ้นึกว่าพรรษาหนึ่งแล้วก็ไม่หาย
ครับ
คิดว่าตัวเองโดนอะไรมา
ผมว่าคิดว่าเป็นฝั่งหุ่น
ฝังหุ่นเลย
ครับ
แล้วใครฝังให้ใครฝังใส่มึงบอกมาดิ
ผู้ชายที่ อยู่ป่าตั้งที่อุตรดิตถ์นะ
อ๋อทำไมอ่ะทำไมเขาถึงฝังใส่มึงอ่ะ
ผมไปได้แฟนอยู่นู่นไม่รู้เขาอิจฉาอะไรผม
โอ้แล้วตอนนี้ยังคบกับแฟนคนนั้นอยู่ไหม
ไม่ครับเลิกกันแล้วครับ
ขนาดเลิกกันแล้วยังอิจฉาเอามาอีกทีนึงขอให้มึงโชคดี อู้ใจเย็นโอ้อ้วกแล้วไอ้เหี้ยให้อ้วกก่อนรูปเลยรูปเลยรูปโทษนะรูปเลย รูปบอก รูปไป เฮ้ยเปลี่ยนใจทันนะเว้ยเสริมดวงก็ได้นะถ้ากลัวเจ็บอะนะไหนนั่นเป็นไงเมียหลวงทำกลับได้ไหม ตอนแรกมาอย่างไม่เชื่ออะไรเหี้ยโดนตีเข้าไป แล้วญาติพี่น้องว่าไงบ้าง ญาติพี่น้องเชื่อแล้วตอนแรกบอกมึงเป็นจำเลยใช่ไหมอีเหี้ยมึงงมงายดูคลิปกูไปปั๊บเป็นไงล่ะอีเหี้ย ฮะห้าผ้าเหรอ อ้วกแล้วมึงเอาฟอสซิลออกไปด้วย กูไม่เจอของสวยงามมั้งวะกูเจอแต่อ้วก รูปไป รูปไปเลยอาบรูปไปมึงเชื่อกูมึงรูปจะได้เมีย แหมทีผู้ชายมึงรูปแค่นี้ อาบน้ำมนต์นะหนูนะไงมาดูอาการนะ เพราะเดี๋ยวมึงจะทรมานเจียนตายหรือว่าติดนะอาบน้ำมนต์กินน้ำมนต์นะไปเอาฟอสซิลออกไปเลย อาบน้ำมนต์
เอาไปด้วย
เอาไปด้วยนะ ยังไงมาดูอาการนะหนูนะ ต่อเนื่องนะรู้ป่ะ
ครับผม
จะได้เป็นผู้เป็นคน